ไปไหนอ่ะ
ฝากถึงพี่โอมนะครับ ถ้าพี่โอมดูอยู่นะครับกว่างขี้ซ้อมากเลยอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆประเดี๋ยวนี้หน้ากว่างกันเนอะเพื่อนนี่อย่าแปลไปโจรกว่างครับ เดี๋ยวท่านมาริโอแปลไปโจรกับมันเซียนบอลครับผม ไป เนี่ยบอลไม่ไหนอะ ฮะ
รีวิวฝนตกอ่ะ
ไม่เพลงอ่ะ
ไปเห็นโด่ง
เออมันมีนี่ไง
รีวิวมาเลย
<laughs>
รีวิว รีวิว รีวิวกว้าง โอ้โหนะเขามองวัน
ไปโจรขายก็ประเด็นอะ
โจรก็ไอ้ก็บอกว่าไอ้เปิ่นอยู่
เออ
น่าอยู่นะวันนี้มันติด
โอ้อย่างเงี้ยไอ้ประเด็นอะ
ก็วันนี้มันติด
ให้ไปตั้งที่ไหนน่ะ
มันมาติดคนเดียวน่ะเมีย
อ๋อตั้งไว้เนี่ย
พ่อเขานะ
ไม่อูดไม่อูด
โอ้ไม่อูดเลยอ่ะ
โอ้ตัวนี้ก็งามอ่ะ โอเคครับ
ครับผม
ครับผม
มีกวางซุ้งอยู่นะ
นั่นไหนกวางแซม
เนี่ย อันนี้กวางซุ้ง อันนี้กวางซุ้งเจ๊ละโอ้นี่ต้องดูกวางฮอกนี่ ดำขนาด ดำหมานะ ดำเปิ้ลว่าหมา
นี่เกิดมา ไอโอ้ของคิงซ้ายไหนที่บ้านเงี้ย
นี่เหรอหรือว่าเอานี้ใหญ่นี่
ตัวนี้งามครับ
โอ้งามเป็น
ซอยอันน่ะโอ้ย นะคะ
เดี๋ยวจบใหญ่นี่ก่อน
โอ้โห
ง่ายก็มีเด้อเนี่ยหมอกงามครับ งาม
อันนี้งามแล้วเนาะลูกพี่เนาะ
งามครับ
อันนี้ใหญ่เกินบ้านก็มี
<laughs>
แป้ง ตัวใหญ่อ่ะ
เออกว่างแต่มาเนี่ยไอ้โอ้ไม่ผ่านโอ้ไอ้ไหนไม่ผ่านโอ้
อาซะเป็นนะ กันนี่กับพ่อเนี่ยกว่างอ่ะ
การแล้วอีชนะดิโอแล้วอาจูไปดิโอ
กวางแล้วก็ผ่านโจรกลางล่องก่อนทอด
อีเอออย่าง5 2
ไม่ผ่านไปไหนพี่ชาย นี่น้อยเอาเที่ยวกันก้นก้า
อันไหนน้อยกว่านะ
เอาโจรเลยผมจะกลัว
วันนี้ผมจะมาล้างแค้นปีแล้ว
<laughs>
โถกำอู้
ปีแล้วแกมีกี่ตัว3 ตัว
นี่กวางอันไหน
โอ้ปีนี้ผมมี10 ตัว
เหมืออู้ถึงปีแล้วยิงแกงกี่ตัว
2
โอ้กวางห้ามเนี่ย
อ๋อเอาเลยเอาเลย
มาดิสู้ตายอ่ะ
กวางห้ามเนี่ยตัวป่ะ
ตัวเนี่ย
อ๋อฮะเหรอ
อ๋อนี่หัวมันจับ เบิร์ดโดนี่มาเบิร์ดโดนแล้ว เอ้ย
เอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้กวางพี่โอผมเสียหน้ามา
เอ้ย
เอ๊
ได้
ดีกว่านะว่าเราหนีบ
ะย่อยไปได้โอ้คิงอ่ะ
นี่
นี่สายแดะอันนี้ว่าไปเลยนะ
โอ้กับเขาบ้างพ่อเว้ย กว่างหน่อยกว่างหน่อยสู้ได้อะ
นี่
แดะแดะ
กีบแหละ
ขี้จะหมุน
เนี่ย
เนี่ยเป็นได้
เนี่ยไปได้
เนี่ย
เออย้ำที่กว่างจริง
นี่
นี่
เนี่ย
การแล้วนะ
อันไหนของพี่อันนี้ของพี่ไม่ใช่
ไว้ใจ
เฮ้ยแกอย่าไปบิดเนี่ยอ่ะขี้โกงเอ้า
อ่านดมวะ
ปาบเต็มเป้าก็พี่ยาย
ไอ้เติ้งมาได้ด้วย
นี่นี่เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ใครแน่นะ
เอากันนำเบอร์โหลดแล้ว
สั่งเบิร์ดครับ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ยังยังยัง
ไอ้ควาย
โอ้ไม่เอ้
นี่กว่างอ้าย โลแล้
ย
วโอเคอะไรคือว่าแล้วอันยังพอแล้ว
เออ อะไรเนี่ยว่าคิซ่า
บอกว่าที่กับการแล้วโอ้โห รุนแรงเกินอ่ะ
แต่ว่า
มาเลยมาสุดกองเนี่ย
เจ็บเนี่ยเจ็บเจ็บ
มันจะไปสุดจะได้
แกโง่ได้ไงวะ ฮะ
มันจะไปสุดจะได้
บุหรี่เปิ้นเกินหรอ
มา
เซียน
สุด
สุด
โอแล้วเซียนโอ
ก่อน
ก่อน
เซียนโอเนี่ยกวางอ้ายอ่ะกวางเขาบางๆน่ะ
เอาห้องกับบ้านน่ะ
เอาที่กีบคอย
สู่สลับตวงอะแบบพี่ตัวนี้ไม่ใช่
อะไรละเจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
สลับตัวห้าหยองพวกเขามันบาง ไม่ได้เขาบางกับเฟี้ยวได้เด้อกูเดีย
กองป่ามันเจ็บเลยนะ
พอแหละนัด เขาบาง
มาผู้ชมมาพ่อมาผู้ชม
พอ
กวางเจ้าของช่องการแล้วผู้ชม
กวางเจ้าของช่อง นี่กวางเจ้าของช่องการแล้วครับ
เอากวางน้องบอสแกนแล้วครับ
ลงว่าแล้วจะไปบุรีนะ
กี้บอกปล่อยครับต้องโกงหัวกวางครับ
เอาก็ไป
อ่ะ
อันไหนเบอร์โดดแล้ว
ไหนพอ
นี่เบอร์โลนเว้ย
มัน
แลกตัวเก่า
เอ๊ะ
โดน
ก่อน
ยอมขอห้องว่ายอมกวางยอมเกินหานอก
ยำยำช้างน้อยอ่ะ
เดี๋ยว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 ได้กินโลละเดี๋ยวได้กินโลละ
เดี๋ยว มาเลย
ซอยตัวน้อย
เรื่องฟิตเวิร์กอะไรไปมาเลย
พอตัว
มาเลย
มาเลย
กินเลยเอาเลย
เอ้ยแดะไปกวางขี้
ว้าว
ไม่ยังบอกความเลยน่ะ
น้อย
อ้าว
เก็บความเนาะ
อ้าว นี่ขี้โกงไป
เกี่ยวยาวอีกกว่าดึกดึกดึกอ้าว
มาดิ
มา
ปล่อยดิโดนกี่บ้า
ได้ก่อน
ปล่อยดิ
พอเหรออ้าตก
ตกแล้วตกแล้วเดี๋ยวสะดุ้งละ
ปล่อยกันเด้อ
เนี่ยคุณมา
เฮ้ยเยอะเย้ยอย่างวะฮะ
เยอะเยอะใช้ชาตรี
แต่มันมาโลดนะกว่าหนานดู
เอาจุดโล่นมาแก
ดู
เกมใหม่เกมใหม่เอาจุดโล่นเลย
มันอืดอ่ะมันอืดอ่ะ
ปล่อยละ
เดี๋ยวกวางไอ้หนานก็ต้องเจอกับกวางตัวใหญ่ละ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้หมุนเด้อ กวางโต๊ะมันมีโอกาสหมุน
ฝากถึงพี่โอมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกสุดท้ายอันนี้โหล่นหน่อยเขาหัวมะ
โอ้กว้างมันเก่งมันก็ตึงเก่ง
อ่ะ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 
นะ นะ
เอากี่ยกอ่ะกี่ความ
10 8 8 8
เอาสัก8ความก็ได้เหรอ
ดูออกมาอ่ะดู
กี่ เย้
เ
โลแล้วโลแล้วโลแล้ว โลแล้วโลแล้ว มาดิมาดิ
หนาเบิร์ดโดน
ปาบแหละ
ห้ามเล่นก่อนละ
กิบกิบ ไอ้ซัดบักกีบไปอ่ะ กีบแหละวะ
เดี๋ยว
ก่อนก่อนก่อนแล้ว
ไอ้
กีบได้เหมือนเด้อ
ความมาดีใช่ไหมเลย
เอ้ยเอาจนหลานกับเก็บกับเก็บอ่ะ
เตรียมทอดแล้วกันนะ
เอ้ย
มันแปลงกว่าพี่โอมันแปลงกว่าล่ะ
ไอ้หนาเบิร์ดกับแปลงกันเหรอ
มันแปลงจะน้อย
แปลงมาเข้าเนาะเริ่มกว่าจะเซิร์ชเนี่ย
มาดิ สองความนะ
นี่ไม่ผ่านเลยโอ้
นี่ความสามเนาะ
เออหกความ เอาความ
เฮ้ย
นี่เนาะ ไอ้หล่าลูกไอ้เปียกเขากันใช่
ไปเลย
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 ไปเลยเยี่ยมไปเลยครับพี่น้อง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไปเว้ยไปเลย
นี่ไปกับไปกับ
ความเลยความเลย
ความ
เอ้ย
ความขายดีกว่า
มา
ใช่สิไม่ใช่กว่างเรา
สามความครับมาแล้วอม บับ
มาได้โอ้
กิบ
เอาสู้เข้าไปสักคำแบบบอส
พ่อ
กิบ
นี่เฮ้ยหล่าแปลงดีเว้ย แปลงดี
กิบเนี่ยควาย
เขามันรู้ดึง
มาแล้ว
ก็ไม่เปียควายผมเป็น
ควายอ่ะ
ควายหงแก้ว
ไม่ใช่ควายควายควายเป็นไง
เอ้ยโยกป่ะ
สง่าราศี
เอ้ยเตอร์
อะไร อุ้ย
มามามา
คอหักเลยแบบ
แปงแปง
มึงจะไปเจาะอย่าง
จอตัวยังมีวิธีเกาะเฮ้ยเฮ้ย
มาเลย
เฮ้ยไอแอม
เอาเลย
เจอแท้
มึงเจอโกนมาอย่างแห้งโกน โกนไปอย่างแล้วยังตักตักตัก
ถ้าลวกก็ทอด ถ้าลวกก็ทอด
มันต้องลวกยากเลย
ถ้าลวกก็ทอด
มันบลวกกับบ่ะ
ไอตัวนี้ลวกเมีย
อะไร
อะไรอะไรคิงเอาอะไร
เอา
เ
อ้
กว่างอย่าเก่าอย่าบีละ
ไปรู้ได้ครับตะกี้ความไปกันดูเอา
มันยังมาแก้วมาเลยกว่า
มาเลยมาเลย
ไปจะได้
มาเลย
ที่ความมันจะดู
นี่ป้าไหนว่าองค์ผมได้
เออ ลวกหรอ
หมุนแต่หมุนแบบเก้งไงยังอะไร
ไอ้ยังไอ้แหละได้แป๊บ
เออตกแล้วตกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
มาโกงเหี้ย
กว่างตามก้อนเห็น นี่ไก่โอ้ซื้อไหน
ก็ซื้อที่เวียง
เขาเรียกว่าตั้งได้
ซื้อที่เวียงครับไม่ได้ยินปากลูกอะครับ
นี่
สุดก่อนหนึ่งเงา
เอาแหละกองกวางจริงแหละกองกวางจริงแหละ
เงา
บอกซื้อ
โอ้มันจีกว่างกันได้ไหม อ้าวมันจีละ
เป็นจังไดครับ
เอ๊ะไอ้ห่าเตยนะ
คิงก็เอากวางออกแล้ว
น้ำแม่งกระกวน
เฮ้ยไปจับ เฮ้ยไปจับ เฮ้ยไปจับเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปจับเลย
ไปบอก ไม่ได้ ผมไม่ได้จับหรอก
มาแหละมา
เอาก็ได้จับก็ได้ตบปาก
มันล้าแล้วนะไอ้นะกวางไอ้หนาน่ะ
กว่างนะเบิร์ดอุ้ย
ต่อเห็นป่ะโดนแถมแล้วย่อมย่อยก็หาเนาะ
เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่ไปนี่แหลกกับขี้มาเนี่ยเงา
เฮ้ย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 
คำหยาบตบปากเลย
ขอกำเตือนนะมันมาลวกแต่ก่อนนะเอ้ย
มันเตอ
เอาเลยเอาเลยเล่นก้อนจางก็เล่นอ่ะ
อะไรเนี่ย
เล่นก้อนจางก็เล่น
อะไรเนี่ยอ่ะ
ไอ้เล่นไปทางไหน
ให้อย่าไปทางซ้าย
เราจะไปตีกันนะครับ
มาตีแล้วครับ
มากุยป้อนอย่างเดียวครับ
บักกุยปัดเนี่ย
มาตีละมากุยป้อนอย่างเดียว
แปลงดี
ดูครับ
ดู
เอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยโดนแล้วป่ะ
โอ้มันโอดนะ ดู
มันต้องมาสุดก้อนมันต้องมาสุดก้อน ต้องมาโอ้
นี่
แปลงดีว่ะเนาะ
นี่
รู้แหละเนี่ย
เฮ้ยดุยโดนก็มึงยาป่ะ
สุดแล้ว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 
ก็มึงยาอะครับ
กล้องยามันบาดเจ็บ นี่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 หมุนหมุนหมุนนี่
หมุนหมุนแหละ
หมุนเอาหมุนหมุนแล้วเอาหมุนหมุนหมุนอ่ะ
เมื่อไปหน่อย นี่ไม่ได้ไหวแล้วครับ
มาเลย นี่ความแล้ว
ย่าย่า
เอ้ยนะติ๊กแบบ
กำลังมันเลยอ่ะ
ไอตัวก็ได้นะ
ก็ห้อยเงาหวานหวานไม่งี้หัวงอไอ้โอ้
เอาเลยแบนจะเอานะแบนจะเอานะ
หนีบ
ตอกตอกแห้งๆลูกพ่อ
เอ้ยโดนไปไอ้หนาเบิดตอกหน่อย
เอ๊ะโดนแคมมาได้ไปเจ็บเหรอ นี่มันจะเล่นขา
เย็บเย็บ
นี่จัดไป
จะเล่นขา
จืด
นี่ ไปเอาตัวใหญ่น่ะหน่อย
ใหญ่แล้ววะ
ไปที่พอ
ตัวย่อยใหญ่กว่าหน่อย
แต่เขาบ้างนะ เขาบ้าง
บักเกี้ยวเขาบ้างเขาเลย
เดี๋ยวนี้มันยาวใหญ่
เขาเกี่ยวแก้มหมด แก้มมันได้
แก้มคิงก็ได้
เออแก้มมาได้
แก้มไอ้ดำได้
ตัวมันได้
แก้มได้
สาวนี่เหรอ
ขอไอ้ดำก็ได้
ก็ขาตบ
โอ้
เอ้ยยา
ขอไอ้ดำ
เออนะไปเออ
เลย
รูดบ้า
เออ
เอาเลย
เอาแล้ว ห้องอาเตือมันไม่ได้ยินเตือ
เกือบกี่อ่ะ
เอ้านี่โดนละ
แป้ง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 มันตึงจะเอี้ย
แปงแปง แปงเลย ถ้าแปงเดี๋ยวมันแปงเราเด้ออ่ะเดี๋ยวมันแปงสองสามลอง
แป้งแป้ง เอ๊ะเริ่มแป้งแล้วเริ่มแป้งแล้ว
อืม
เออ
ลวกกับทอดมาทอดกับแบกก้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ที่ต้อง เอา
เจ็บ
ถ้าคิงถ้ากวางเงินเท่านะเพราะว่ามันกวางมีแหงอ่ะ
จนบอลได้เลยก็ไอ้
อันนี้ของไอ้เปิ้ลเดี๋ยวเอาไปคืน
เอ้ยเอ้ยโดนแล้วอันนั้นโดนแล้วป่ะ
โอเค ของไอ้เปิ้ลอ๋อไอ้ของไม่รู้นะ
เอ้ย นี่
ก้อนน่ะ
เอ้ยนี่นะน่ะอมหัวแล้วป่ะเออรู้
อ๋อนี่ของไอ้
อมกับอมก่ะ
แล้วป่ะ
อ้าวเอาเลยอ้าว
ได้กี่ความห้าความเนาะ
มาเลยมาเลยมาเลยเอ้ย
เอ้ยแย่หน่อยโอ้หัวมาแล้วนี่
อ้า ว
นี่กำเดียว บอก
เออกวาง
เออ
ไอ้บัจจะบับ
เออกว่าตัวแตบไปเลย
มันจด
ดังร้อยออโคโนเบลแล้ว
คอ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 
อุ้ยกลับไปกลับไปนอกๆกลับไปประเทศเตียว
เฮ้ยถ่ายคลิปปะ
เกี้ยวไว้เกี้ยวไว้
แทงหูปะ
เกี้ยวไว้เกี้ยวไว้
อะไรอะไรอะไร
เกี้ยวไว้เกี้ยวไว้
แป๊บนึงเด้อ
เยี่ยม
เฮ้ยเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวไว้
โอ๊ยมาใครวะ
เกี้ยวไว้
ที่ไหนมา
เฮ้
ว้า
ยไอ้
ย
เฮ้ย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 
ซอสกวนตีนอ่ะ ไอ้ดอมไม่ฮักกันเลยจะถ่ายหูเอ้ยชาติบอลดำเหลี่ยมว่ะท่านบอลดำเหลี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนกูแล้ว โดนมึงแล้ว โดนมึงแล้ว
เอ้ยห้ามโกงห้ามโกงห้ามโกง
ยังมากวนบ้าน
เอ
มันอีเอ้ย
เนี่ย
ออย่าได้นะ
มันอีอะไรอ่ะก่อนมา
ท่านขี้ดำเหลี่ยม
เออ
ขอคิดหน่อยยกมาคิดได้เลย
บ่ได้เลิกแล้วน้อยนะเนาะ
ยกมาคิดได้เลย
มากำตองกวนนะซื้อ
หน้า โกงอ่ะโอ้
อ่านยกมาคิดได้เลยเด้อ
เล่นนี่บ่ได้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้ตะกี้หันกำตองอ่ะ
ยกมาคิดได้เลยเด้อเออยกมาคิดได้เด้อ เดี๋ยวเขายกเดี๋ยวเขายกมาคิดเออ เดี๋ยวยกมาคิด
มา
แต่ทำทุก
ไอ้สันแล้วไหมตีเนี่ย
มันกำแน่นนักเหรอ ไอ้อย่าปล่อยมันกับมือนี้ไหม
ยังว่าเก่งวะ ฮะยังว่าเก่ง
ได้เจอสุนัขบ้านโอเคเออนี่นี่เอ้ยกวางได้เอ้ยก็เออรู้ไหม
เอ้ยไอ้ร้านไอ้โกโก้
กูโหงแม่
เอาแล้วพอแล้ว เบเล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 
ความนี่ความ มันดีอยู่น้อยหน่อย
สี่ห้าความแล้วกันเนี่ย ไปได้ความวะ
น้อย
เขาได้ เขาได้
เออลงข้อตองเลย
เขาดีกว่าไอ้เราความดีกว่า
นี่มันแปงนี่มันแปง
ไอ้หนังซื้อตั๋วเตี้ย40
นี่
เออ
ถ้ามันชนะกว่านี้อ่ะเปล่าอ่ะ
บินเอาบินเอาบินเล่นเลยวี
นี่
การเอาจีเห็นเลยนะที่ลำแต่
ฮะ
การเอาจีเห็น
แค่อยากจิ้มเหมือนกันนะกวางอ่ะบ่เคยกินเลย
นี่นี่ได้ไปเลย เฮ้ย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 
ตัวน้อยหมอปอ
เฮ้ย อย่าเด้อคำลาอย่าเด้อคำลา
คำลา บัดที่คำลาคำแก้ว
เอาแหละเอาแหละ
อู้ยองไงนะ
เป็นกว่างจะหนีบเลย
อู้ยองแห่คำลา
โอ้ผิดด้าน
คำแก้ว คำแจ๊ะคำมุก
เอ้ย นี่อ้อมแล้วนี่
สะดุ้งแล้วครับ
เสีย
เดี๋ยวมันต้องลบประวัติเว้ย
เออแต่น้องไม่ได้พอนะ
เฮ้ยโอ้
ขายห่ออ่ะ
แหละพี่
ไอ้หมูด้วยหมูก็ว่า
เออ
เฮ้ย
เงียบเงียบเงียบ
แล้วมันก็
ไม่ได้เงียบเปิ้ลถ่ายคลิปอยู่ไอ้เตอร์
โอ้จริงโอ้จริง
มันก็ดีขึ้นมันได้หยอง
แฉจริง
โอ้ไม่อู้โอ้มันหายแล้วเนาะ
โทรศัพท์โอ้เรื่อง เออ
เออ
อู้เรื่องสบู่สเบกน่ะ
มันก็หายแล้วเลย
มันหายตั้งเลยละ ประเด็นนี่
เจ้าความแล้วไปเลยละ
ห้า
โต
แปด
แต่เล่
ถ้าอย่าไป
เอาเก้าเลยก็ความเลย
ถ้าอย่าไปก่อน
สิบความไปเลยน้อง
10เลย
มันบอกมีแห้งตอกแล้วก็ขาหลังเรียบร้อยแล้ว
เอามันเลยคิงกี้กูเลยเนี่ย
เออ อ๋อขอลองแควะเอง
ทำแม่ง ปะลุดนะสื่อน่ะ
ต่อเข้าไป
เอ้ยดูหรอเอาป่ะ
ดูรู้ด่าขาหน้าตอกมา
นี่ก็ขากลางเว้ย
คอย
ควรจะอ่อยวะเนี่ย
ตอกมาเลย
ตานบอลดำ
เอ้ยลุ้นละ
เอ้ยนี่ขอแบ้แล้วว่ะ
เป็นยังขา
เฮ้ย
เขาตอกมาให้แง่
ตกเลยตกเลย
มาไปยังขามาไปยังขอแค่หัวเบี้ยวนะสุดยอดละ
คิงมีแฮงคิงกับ
สดละสักก่อนป่ะ
คิงมีแฮงคิงโตก
เฮ้ยขา
ชิกิดูชิกิดู
โอ้โหอ้า
โอ้คืนละกันเนี่ย
ว เชื่อมันผมได้ครับ
เชื่อมันผมเลยครับ
ตึ๊บตึ๊บเลย
แห้งแล้วเจ็บอ่ะ
เอาเข้าเบาบานอ่ะ
มันโดนเสื้อมันกันเลยแตบ
ปวด เอาเข้ามาเอาบอก
บื้อ อะไร
ผมไม่ได้ปวดแหงครับผมปวดฉี่
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ปอดแดงครับผมปอดหัว
ปอดจิกอันหยอง
ปวดฉี่อ่ะตัดตาไอ้ลูก
มันมาจิก
<laughs>
มันมีเอ็นครับ
เฮ้ย
เออ จิกได้มันมีเอ็น
เอ็นก็หัวขาดเลยอ่ะ
เฮ้ยชิคดูดนี่นี่
ที่ดูดบ้านมึงอะ
ชิคกระแดกชิคกระแดก
กว่างใครโดนหนีบหัวเออไปเลยอะเสือ
ชิคดูดดิ
ชิคกระดือ
กว่างโดนหนีบเลยอะกว่างแล้วก็โดนหนีบแต่อะ
ปิ้งชิคกระดือ ปิ้งชิคกระดือ
อ๋อดูพีดูพีดูพี
โอ้
ไอ้ยะ เออนี่กันดู
แต่นี่แล้วก็แบบฝากถึงพี่อมนะครับ ถ้าพี่อมดูอยู่นะครับกวางคิดซ้อมากเลยอะ
ก้อยหนาเขาโลดแล้วนั้น
ถ้าพี่อมจะมาหาพี่หนานนะครับพี่หนานพร้อมเสมอ มันผูกนะ
ถ้าเธอสมอง
มันจัดมาพอนี่เลย
เฮ้ ยไปแล้วนะไปแล้วโอ้บ่ไปเว้ย
โอมลูกแม่พี่ครับ
เอามาแหละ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 อุ้ย
บ่ไปโอ้เนี่ย บอกควานนี่จบออกเด้อถ้ามันเราแบบ
ซีบความก่อนนะ
มาเลยครับ
ก้าวนะที่กิ่งขวางเอ้ยแดะฮันฮัน
ก็ได้ เฮ้ยฟังจี๊ดอะค่ะ
เออ
สู้อยู่ค่ะล่ะ
อะไรได้ไหม ไป
แป๊บแหละพี่
ปีเดียวเอียให้จะปีเดียว
เอาเลยความ
เอีย
แบบถ้าบิดความแบบถ้าบิด
ก็ได้คนตีกันละ
ความแบบถ้าบิด
กันนะ มันอย่างรุนแรงกันเนาะ ใครบิดก้อนมาได้ให้บิดอี้อ่ะ
ความ
แต่ว่ามันก็ตีไอโอแล้วเหรอ
มือเดียวมือเดียวหมุนแหง
ไอโอแลนด์อ่ะ
มือเดียว
โอ้ยตีกันไหมอ่ะ
ขี้กากเหรอ
มันกวนตีนเลย มันกวนตีนมันจบดาโป้ไหม เจอมันเสยกลางแต้มเหรอ มันเนี่ย แต่ว่า
ระวัง เมาอ่ะ
มันหมดได้ไหม
น่ะโจรแกว่งกันอ่ะ
ตีนที่ตู้
เล่นบอลก่อน
อี
บวกกันนะเสือ
บวกว่ะ เออมันโดนเละนะ
ให้ผม
ดูครับไปตัดผมมาใหม่
นั่นมาตัด
ดูครับเสียงนั่นแล้วผมว่ามันยังมาแหว่งอ่ะ
โอ้
ไปแม่เอาเลย
อันนี้อ่ะ
เออ
เนี่ยกว่าไอ้
เขาฮักอะนะเขาฮัก
ไหนวะ
เขาไม่รักเรา
ก็บานไป เดี๋ยวไปอู้นะมันพอคลิปเนี่ยอู้มา เอ้ย เป็นยังไงครับ ไอโอ
กลับมากลับมากลับมาหัวปิงนะเฮ้ยเดี๋ยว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 
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอฟังก่อนก่อนเธอ
เฮ้ยเอาตั้งหลังเลยกะ
เฮ้ย
อันนี้หัวมันจะแบบอะ
หัวมันแบบเอกอะดีอ่ะ
เอี่ยงวะ
มันจะไม่ได้โดนขากวางไง
นี่เกาะได้แล้วป่ะ
อี
จ้ากันจ้ากันจ้า
ได้
จ้าก็ขาหลังแล้วเว้ย
มาหน้าเลยอ่ะโอ้โห
นี่จ้ากะจ้ากะ จ้า จ้ากะ
เออนะ
นั้นถ้าจมนี่ออกยังไงอ่ะ
กึ่งชั่วโมงเลยว่ะ30 กว่านาทีน่ะ ถ่ายคลิปกึ่งชั่วโมงครับ
อืม เฮียโลอยู่หมดเนี้ย
พอแหละ มันต้องตอนน้อยนะ โอ้บอกคำหยาบนะ
บาตาบาตา
เอ้ยเอ้ยได้แล้วป่ะ
โดนหัวตอนเอ็กเอ็กแม็ก
พี่ในส่วนมึงอ่ะ
มันมาความนี่พอดี
ใส่กัน
เดี๋ยวถ้าเหลือ
ใส่กันครับ ใส่กันครับ
เออเอาเข้าไปนี่
เสมอ
เอาไปจะไป
ทำไมฮะทำไมแม่เบิดแกนหัวเจ้าอ่ะ
เสมอ เสมอ ยกครับพี่น้อง
ยกยกยกนะยกยก
ยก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 ขาไหมหนาน
ได้กี่ขาไหม
10 คามครับ
ยกเด้อยกเด้อ
เราเย่ทีหลังว่าเอ้
ฮะ
ยสี่คนพร้อมกันความสิบความครับ
ดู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  บักกันนะยกยกยก
ความ
ยกยกนี่นี่ความบน
สิบความแต่เฮ้ยพร้อมกันเหรอสี่คนเอ้ย
ยก
คนทีมเดียวกัน
ยกไปแล้วนะพี่กัด
บายบาย
สี่ลุมหนึ่งคิดดู
ครับผมมันวันนี้บ้านลุมสี่คนมารุมบ้านโบนครับ
แล้วมันมาตะปู
ตอนนี้กำลังแปลง ไป มา เอาไม่อูดออก
ครับผมวันนี้ท่านมาริโอชนะบุดบิดครับผม
โอ้จะห่างตัวบอก
ขอมละ
ก็โจรรอบใหม่ก็โจรรอบใหม่รอบนี้แล้วก่อนครับผม
ไม่ต้อง
สีหน้าเยอะๆสีหน้าเยอะๆสีหน้าเยอะๆ
เยอะๆชาชาตรี มุจาก่อน